วัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ ทศนิยมและเศษส่วนในหน่วยที่ 4 เหมือนเดิมค่ะ แต่เรื่องที่เราจะเรียนกันนั้น วันนี้เดี๋ยวครูยีนจะมาบอกค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ คือเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนค่ะ นักเรียนเนี่ยเรียนคลิปก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ ในเรื่องของการลงจุดนะคะ แล้วก็เรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน เรามาลองดูคลิปนี้ค่ะ เป็นเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนค่ะ การบวกเศษส่วนค่ะ 1. ถ้าเศษส่วนมีตัวส่วนเท่ากัน ให้นำตัวเศษของเศษส่วนนั้นมาบวกกันได้เลยค่ะ ดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ จงหาผลรวมของ4ส่วน9และ7ส่วน9ค่ะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ก็คือ 9 นั่นเอง เราก็นำมันมาบวกกันได้ปกติ ก็คือนำตัวเศษบวกกันนั่นเอง ก็เป็น4บวก7ส่วนด้วย9จะมีค่าเท่ากับ11ส่วน9นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ11ส่วน9หรือทำเป็นจำนวนค่ะก็คือ1เศษ2ส่วน9นั่นเองค่ะ เลือกตอบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ จงหาผลรวมของ เศษ3ส่วน7และ ลบ1ส่วน7ค่ะ ตัวส่วนเท่ากันนะคะ เราก็นำมาบวกกันได้เลยค่ะ จำได้ไหมคะที่ครูเคยสอน ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นรูปของตัวนี้ได้ จำได้ไหมคะ มีค่าเท่ากันนะคะ 2 ตัวนี้ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำมาบวกกันได้ปกติเลยค่ะ ก็คือการบวกนั่นเอง เป็นจำนวนที่ต่างกันนะคะ อันนี้เป็นจำนวน บวก อันนี้เป็นจำนวนลบนั่นเองนะคะ แล้วก็บวกกันได้ปกติเลย ก็จะเหลือ2ส่วน7นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ2ส่วน7นะคะ เป็นเศษส่วนแท้แล้ว 2 ค่ะ ถ้าเศษส่วนมีตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้ทำตัวส่วนของเศษส่วนนั้นให้เท่ากันค่ะ แล้วนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ จงหาผลรวมของ เศษ2ส่วน3และเศษ4ส่วน5อ้าว ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ จะทำยังไงล่ะ ก็ทำให้เท่ากันเลยค่ะ คล้ายๆการเปรียบเทียบที่ครูสอนไปนั่นเอง ก็คือเรามาหาอย่างอันนี้เรามาหาคอรนอของ3และ5นะคะ คอรนอของ3และ5เนี่ยก็คือ15นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวนี้ให้เท่ากับ15ครูก็เลยหยิบ5มาคูณ แต่ต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ส่วนอย่างนี้ครูก็จะทำให้เป็น15โดยการนำ3มาคูณนั่นเองค่ะ ครูก็จะคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเหมือนเดิม ก็จะมีค่าเท่ากับ10ส่วน15บวกกับ12ส่วน15นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะ คือ15เพราะฉะนั้นก็นำมาบวกกันได้เลยค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 22 ส่วน 15 นั่นเอง คำตอบก็คือ 22 ส่วน 15 อันนี้มันเป็นเศษเกินอยู่นะคะ เราทำเป็นจำนวนคละก็ได้ค่ะ ก็คือ 1 เศษ 7 ส่วน 15 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 4 ค่ะ จงหาผลรวมของเศษ1ส่วน4และลบ3ส่วน5นั่นเองค่ะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน ทำเหมือนเดิมค่ะ จำได้ไหมคะที่ครูบอก ลบ3ส่วน5ในรูปนี้ก็มีค่าเท่ากับรูปนี้เหมือนกันนะคะ การที่เราจะนำมาบวกหรือนำมาทำอะไรกันเนี่ย เราต้องทำให้ตัวส่วนมันเป็นจำนวนเต็มบวกก่อนค่ะ เราก็หาครน.ปกติเลยค่ะ ครน.ของข้อนี้คือ 20 นะคะ เมื่อเราหาแล้ว เราก็รู้ว่าจะทำตัวส่วนให้เท่ากับ 20 ยังไง โดยการนำ5มาคูณนั่นเอง อันแรกนะคะ เศษ1ส่วน4 เราก็นำ5มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ต่อไปลบ3ส่วน5 เราจะทำให้ตัวส่วนเท่ากับ 20 เราก็นำ4มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองค่ะ เมื่อเราคูณกันเสร็จสรรพนะคะ จะได้5ส่วน20 บวกกับลบ12ส่วน20 นั่นเองค่ะ เราก็นำข้างบนมาบวกกันได้ปกติก็คือนำตัวเศษมาบวกกันได้ปกติเลย ก็คือ5บวกกับลบ12 นั่นเอง ส่วนส่วนก็เท่าเดิมค่ะ คือส่วน20 บวกกันแล้วจะเหลือลบ7ส่วน20 นั่นเองค่ะ เราก็ตอบลบ7ส่วน20 ในรูปนี้หรือรูปนี้ก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากันค่ะ 3 ค่ะ ถ้าตัวตั้งหรือตัวบวกเป็นจำนวนคละให้เขียนในรูปของเศษเกินก่อนค่ะ อ้าว เป็นเรื่องของจำนวนคละและเศษเกินที่เรียนกันมาแล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ จงหาผลรวมของ 1 เศษ1ส่วน3และ 3 เศษ2ส่วน7ค่ะ อ้าว เป็นจำนวนคละทั้งคู่ เรามาทำให้เป็นเศษเกินค่ะ แบบที่ครูบอกนะคะ ว่าตัวนี้มันคือตัวที่มันบวกกันอยู่ 1 บวกเศษ1ส่วน3เราก็ทำมาบวกกันปกติเลย จะมีค่าเท่ากับ4ส่วน3บวกกับ23ส่วน7ค่ะ อันนี้เราเรียนกันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ในการทำให้เป็นเศษเกิน อันนี้ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ เราก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน คือหาครน.ครน.ของ3และ7ก็คือ 21 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ตัวส่วนเท่ากับ 21 นะคะ ทั้ง2ตัวเลยค่ะ แต่เวลาคูณอย่าลืมว่าคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็ทำปกติเลยเหมือนที่เราทำมาก่อนหน้านั้น ก็จะได้เป็น 28 ส่วน 21 บวก 69 ส่วน 21 นั่นเองค่ะ เราก็หยิบมาบวกกันได้ปกติเลย ก็คือ 97 ส่วน 21 นั่นเองค่ะ เวลาบวกเราบวกแค่ตัวเศษนะคะ และทำให้กลับมาเป็นจำนวนคละเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ ก็จะมีค่าเป็น 43 ส่วน 21 นั่นเองนะคะ หรือจะตอบแบบนี้ก็ได้เลือกตอบแบบใดแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นการลบเศษส่วนค่ะ ถ้า a เป็นเศษส่วนใดๆ จำนวนตรงข้ามของ a มีเพียงจำนวนเดียว เขียนแทนด้วยลบ a และ a บวกกับลบ a เท่ากับลบ a บวกกับ a ซึ่งเท่ากับ 0 ค่ะ จำนวนตรงข้ามมาบวกกันจะมีค่าเท่ากับ 0 เสมอนะคะ ถ้า a เป็นเศษส่วนใดๆ จำนวนตรงข้ามของลบ a ก็คือ a เขียนแทนด้วยลบของลบ a อีกทีหนึ่งค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ a นั่นเอง มาดูตัวอย่างค่ะ จำนวนตรงข้ามของ8ส่วน11คือลบ8ส่วน11นั่นเองค่ะ จำนวนตรงข้ามของลบ1เศษ1ส่วน9คือ1เศษ1ส่วน9ค่ะ จำนวนตรงข้ามของลบ3ส่วน7คือ3ส่วน7ค่ะ นี่คือจำนวนตรงข้ามนะคะ ข้อตกลงการลบเศษส่วน ตัวตั้งลบด้วยตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเองค่ะ และนี่คือเหตุผลที่เราต้องเรียนจำนวนตรงข้ามกันมาก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ 6 ค่ะ จงหาผลต่างของ2ส่วน5และ8ส่วน5ผลต่างก็คือผลลบนั่นเองค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะคะ เรานำ2ส่วน5มาลบกับ8ส่วน5ซึ่งส่วนเท่ากันเราก็นำมาลบกันได้ปกติ ซึ่งการลบก็คือเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก และเปลี่ยนจำนวนนี้ให้เป็นจำนวนตรงข้ามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนลบเป็นบวก จาก8ส่วน5ก็จะเป็นลบ8ส่วน5แบบนี้นะคะ เราก็หยิบมาบวกกันได้ปกติเลย ก็จะเป็น2บวกกับลบ8นั่นเอง ส่วนก็5เท่าเดิมนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ6ส่วน5นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือลบ6ส่วน5มันเป็นเศษเกินอยู่ หรือว่าเราจะทำให้เป็นจำนวนคละก็ได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 7 ค่ะ จงหาผลต่างของ6ส่วน7และลบ3ส่วน14ค่ะ อ้าว ตัวส่วนไม่เท่ากันนะ เราก็นำมาลบกันนะคะ คือเราก็จะเปลี่ยนก่อน จาก6ส่วน7ลบด้วยลบ3ส่วน14เราจะทำให้เป็น6ส่วน7บวกกับจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเอง ก็คือ3ส่วน14นั่นเอง แบบนี้แล้วเราก็สามารถมองรูปได้ง่ายนะคะ คือทำให้ตัวส่วนเท่ากัน แล้วก็นำมาบวกกันปกติ ในที่นี้นะคะ ครน.ของทั้ง7และหรม.ของ7และ14เนี่ย มันคือ 14 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ลองดูได้เลย ก็คือทำให้เป็นเท่ากับ14นะคะ เราหามาเรียบร้อยแล้วนะ ก็กลายเป็นเอา2มาคูณทั้งบนและล่างของตัวแรกนะคะ เพราะตัวนี้ส่วนเท่ากับ14แล้วนะ แต่ตัวนี้ยังเป็น7อยู่ แล้วก็นำ2เข้ามาคูณ ก็จะกลายเป็น12ส่วน14บวกกับ3ส่วน14นั่นเองค่ะ บวกกันปกติเลย 12บวก3ปกติเลยนะคะ ตัวส่วนเท่ากับ14เหมือนเดิมค่ะ คำตอบคือ15ส่วน14นั่นเองค่ะ จากเป็นเศษเกินอยู่เราก็มาทำเป็นจำนวนคละได้นะคะ คำตอบหรือจะตอบอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนของครูเป็นอย่างมากเลยค่ะ และอย่าลืมดูคลิปของครูนะคะ ครูมี2คลิปวิดีโอนะคะ คือวิดีโอแรกค่ะ คือการลงจุดนะคะ และก็วิดีโอที่2คือการบวกและการลบเศษส่วนนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ นำความรู้ที่ครูสอนไปทำใบงานของครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ